สวัสดีครับผม ก็จะพามาชมวัตถุมงคลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เหรียญรุ่น สร้างบารมีย้อนยุค ปี 57 ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มาดูตัวเหรียญข้างในกัน ตัวเหรียญข้างในก็ จะเป็นแบบนี้ นี่โดนสนิมเขียวขึ้น ไม่ได้ใส่ซีลไว้ ขอบข้างเหรียญก็จะมีรอยจานนะครับ ก็จะมีรอยจาน ไว้ แล้วก็ มีโค้ด ข้างล่างก็จะเป็นโค้ดนี้ แล้วก็เลขตัวนี้เป็นเลข 4212 นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์ ก็เป็นเหรียญย้อนยุค ขอบตัดก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวขอบตัดห่วง ก็จะอยู่ประมาณนี้ รูห่วง ก็ทะลุกันออกมาอย่างนี้ ด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ ก็จะมียัน เขาเรียกว่าเป็นยันดวง ด้านหลัง ก็จะเป็นวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ข้างล่างก็จะบอกรุ่นไว้ว่า รุ่นสร้างบารมีย้อนยุค 2557 นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นเหรียญที่ดีอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณ ครับ